ค่ะอันนี้ก็จบวันเยี่ยมสำรวจนะคะก็เป็นวันที่ตื่นเต้นแล้วก็ถ้าทุกท่านได้ผ่านนะคะก็จะมีความภาคภูมิใจนะคะแล้วก็จะรักคนในทีมมากที่แบบได้ฝ่าฟันมาถึงจุดนี้ได้นะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะมีคำถามว่าสมมติว่า ท่านจะทำการเยี่ยมสำรวจ สถานพยาบาลของท่านละท่านคิดว่า3แห่งไม่ต้อง9แห่งเนาะอยากจะให้เขาไปตรงไหนบ้างเป็นจุดที่เราภูมิใจแล้วก็คิดว่ามีความสำคัญน่าจะต้องไปนะคะ ในส่วนนั้นน่ะ หรือสถานที่นั้นน่ะมีจุดแข็งอย่างไรนะคะให้ list มาอย่างละ3ข้อนะคะ แล้วสถานที่หรือส่วนงานเหล่านั้นนะมีจุดใดที่ท่านคิดว่า น่าจะต้องปรับปรุงนะหรือว่า ต้องเพิ่มเติมข้อมูลก่อนที่จะมีการเยี่ยมสำรวจเช่นเขาถามเราอาจจะไม่รู้ Data ในส่วนนี้ อาจจะยังไม่ได้เก็บข้อมูลหรืออย่างเช่นไม่ได้ทำการคัดกรอง การติดเชื้อ HIV ได้ตามเกณฑ์เช่นบอกว่าขอไปคลินิกวัณโรคอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าตรงวัณโรคเรายังตรวจได้สัก 50% จริงๆเราควรจะเป็น 95 อย่างเงี้ยค่ะท่านจะมีมาตรฐานอย่างไรจะแก้ไขอย่างไรนะคะก็ลองเขียนดูนะคะ